สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันตอนเย็นๆนะคะ อากาศฝนตกนะคะ ชุ่มฉ่ำไปหมดเลย ช่วงนี้ก็จะมีแบบว่า ฝนตกบ่อยๆเนี่ยใบบอนสีจะช้ำนะคะ แล้วก็มีใบเน่านะ ถ้ามีใบเน่าก็พยายามเด็ดออกนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่เนาะ อ่ะต้นนี้จะเป็นขุนสีคชคงค่ะ เป็นไม้กัดสีนะคะ ตอนเล็กๆเนี่ยเขาจะเป็นใบสีเขียวเลยนะคะ แบบแบบตรงนู้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆกัดมานะคะ แล้วก็กัดจนเต็มใบนะคะนี่ ใบเขาก็จะแบบฝนตกบ่อยๆ มันจะช้ำแบบนี้นะคะ เพราะว่าฝนหยดลงเราก็เด็ดทิ้งไปเลยจ้ะ นี่ค่ะเด็ดทิ้งไปเลยช่วงนี้หอยทากก็เยอะมากเลยนะ เนี่ยมันจะกัดใบแหว่งๆหมดเลยนะคะ จะเป็นมัคควานรังสรรค์ค่ะ วันนี้ก็จะมีไม้มาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ ต้นนี้จะเป็นธาตุบางแก้วค่ะ นี่เป็นในจันหนวดเขี้ยวค่ะ โอ้โห ช่วงฝนตกนี้จันหนวดเขี้ยวจะสวยมาก ตอนแรกก็ทิ้งใบไปนะคะ ลงหัวประมาณ เดือนกว่าเลยนะ เดือนกว่าเกือบสองเดือนเลยค่ะ พอแตกมาใหม่สวยเลย จะเป็นทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์พอหัวแก่ๆนี่สีจะสวยมากเลยค่ะ นี่เป็นหนุมาน หนุมานเข้าเฝ้าค่ะ ตอนนี้สียังไม่ค่อยสวยนะ ดูหอยทากกินใบ <laughs> ตอนที่เขาเริ่มแทงออกมานะกินใบเป็นรูๆหมดเลย บอนกระดาษด่างค่ะ ที่แยกหน่อออกมานี่โอ้ยต้นนี้ใหญ่มากเลย มีเพื่อนๆท่านใดสนใจไหม เอาไปปลูกแบบสวยๆไปตั้งนี่ค่ะ ต้นนี้สูงประมาณฟุตกว่าๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ ต้นนี้เดี๋ยวจะ ให้ในราคา เก้าสิบเก้า ค่ะ นี่ ประมาณฟุตกว่าๆเลย ไปถึงก็เปลี่ยนกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ ค่าจัดส่งเหมาเหมาอยู่ที่ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าปลายทาง หกสิบ นะคะ โอน ห้าสิบ บาท เพราะตอนนี้ค่าขนส่งแพงมากเลยค่ะ ก็ต้นนี้นะคะ กระถางสี่นิ้วสูงประมาณหนึ่งฟุตนะคะ ทั้งคู่เลย ถ้าเพื่อนๆรับขอที่ราคา หกสิบ นะคะ นี่ มีสองต้นนะคะ ราคา หกสิบ แต่อันนี้ใบจะมีตำหนินิดนึงนะคะ ช่วงนี้แบบว่า หนอนเยอะนะนะคะ หนอนเยอะช่วงนี้ก็จะขยายแบบ เจ้าปอแก้วไว้เยอะเลยนะคะ นี่จะเป็นเพาะเมล็ดหมดเลยค่ะ แล้วก็ปลูกไว้ตามชายคานะคะ ตามชายคาบางทีก็แยกหน่อบ้างผ่าหัวบ้างนะคะ ตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าปอแก้วเหมือนกัน นี่ค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นไม้โบราณนะคะ เออ ชื่ออะไรเนาะ ลืมชื่อแล้ว อ๋อ เพชรพระอุมาค่ะ ต้นนี้จะเป็นเพชรพระอุมา แดงๆอันนี้ก็คือเทพอารีนะคะ เอ่อเป็นใบแดงแล้วก็ป้ายเขียวนะคะเทพอารีใบจะออกทรงแบบว่า กลมๆนะออกออกรีรีกลมๆไม่ถึงกับแบบว่าใบไทยแบบแหลมแบบนั้นนะคะ เนี่ยค่ะจะทรงใบแบบนี้เทพอารี ต้นนี้มีเพื่อนๆสนใจไหม หัวใหญ่แล้วนะคะ ไม้อยู่ที่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ ถ้ารับนะต้นนี้ขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเทพอารีเป็นไม้ที่หายากนะคะไม่ค่อยมีในตลาดก็ฝนเริ่มตกแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องรีบนะคะรีบเพราะว่าจะมีไม้มาแบ่งปันนะคะ อ่าฝนลงเม็ดแล้ว นี่ค่ะ สวยนะนี่ นี้มากเลยอึ่งสยามนะคะได้มาใหม่แต่ว่ายังไม่ได้ทำจำนวนเลยค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ อสูรโลกันบ้างนี่ต้นนี้ชื่อว่าอสูรโลกันค่ะใบยาวแหลมมากเลยดูสีเริ่มแบบกัดมาแล้วนะคะแต่ว่านี้ยังไม่มีจำนวนเลยมีอยู่ต้นเดียวนะคะอสูรโลกันจะเป็นไก่แก้วตาเสือนะคะเลี้ยงมาประมาณสองปีแล้วนะคะนี่ใบเขาจะขุๆแบบนี้นะเขาขุๆขักๆกัดสีเป็นแบบชมพู เข้มๆนะคะชมพูชมพูเข้มๆออกเลือดหมูแบบนี้ แล้วก็นี่ค่ะต้นนี้ที่เคยตอนนั้นเคยลงในคลิปไว้นะคะที่เป็น ลูกไม้แต่ว่าใบอาจจะมีสีเหลืองครึ่งหนึ่งนะคะแต่ว่าเขามีตอนนั้นมีมาใบเดียวแล้วคือตอนนี้ทิ้งหัวทิ้งใบไปลงหัวประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยตอนนี้โผล่มาใหม่กลายเป็นใบแบบนี้ <laughs> งงมากเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปเก่าให้ดูนะคะ ต้นเดิมนะคะ เป็นธิดาสวรรค์ค่ะ ตอนนั้นธิดาสวรรค์ผ่าทำจำนวนแล้วแต่ว่าไม่ได้เลยนะคะหัวเขาเน่าหมดเลยเขาทำจำนวนยากมาก ส่วนต้นนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะ ต้นนี้เป็นสีกาญจนาภิเษก ต้นนู้นเป็นเปาบุญจิ้นค่ะ อันนี้ โวเคโนนะคะโวเคโนนะต้นนี้ ฝนตกแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูไม้ที่แบ่งปันกันเลย เริ่มจากต้นละ อันนี้อันนี้เป็น เลมอนลายนะคะเลมอนลาย ขออยู่ที่ราคา สามสิบห้านะคะมีหลายต้นอยู่นะเลมอนลาย หรือว่าถ้าเอาเป็นแบบหน่อๆยังไม่ได้ปลูกอ่ะมียี่สิบนะคะแบบว่าตัดจาก ตัดตัดจากหน่อของเขาเลยอ่ะยี่สิบบาททักมาได้นะคะถ้าแบบนี้สามสิบห้าค่ะลงกระถางแล้วนะคะแล้วก็แคลอรีนแคลอรีนต้นนี้มีอยู่กระถางนี้มีอยู่สามต้นนะคะนี่ สามต้นขอที่ราคาสี่สิบบาท นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะแบบว่าใบ ออกยาวๆแบบนี้นะสีแจ่มมากเลยค่ะต้นนี้ขอที่ห้าสิบนะคะกระถางสี่นิ้วไม้มีหัวแล้วนะคะอายุเขานานแล้ว อ้าวแล้วก็อันนี้ บอนกระดาษด่างค่ะต้นนี้สี่สิบเหมือนกันนะคะกระถางสี่นิ้ว แล้วก็ปีกกินนารีค่ะลูกเอ่อปีกกินนารีอยู่ที่ราคาหกสิบนะคะปีกกินนารีน่าจะได้อยู่ประมาณสามต้นนะคะนี่ค่ะ แข็งแรงนะคะ มีหัวแล้ว ส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้ กระถางนี้มีอยู่สองต้นค่ะ สีจะออกเข้มๆโทนแบบอมส้มนิดหนึ่งนะคะ ต้นละห้าสิบบาท แล้วก็ สีสีกาญจนานะคะ กระถางนี้มีอยู่สองต้นค่ะ มีหัวแล้วนะคะ ราคาห้าสิบค่ะ แล้วก็ลูกไม้ต้นนี้ สี่สิบบาท ขาวอมชมพู แล้วก็ชมพูทวีปค่ะ กัดสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอที่ห้าสิบบาทค่ะ ตาไป แบ่งปันเจ้าปอแก้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูต้นแม่เขาก่อน อันนี้เลยต้นแม่ของเขาตอนที่ได้มาแรกๆอ่ะ ใบจะเขียวปีเลยนะคะ ออก กลมๆนะคะ แล้วก็ใบหนาเนี่ยค่ะ พื้นใบเขาจะเป็นสีแบบอย่างนี้นะคะ เป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ ใบใหญ่แต่ต้นเขาจะไม่สูงนะ สีสวยมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาแบ่งปันลูกเขานะคะ เป็น เป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ มีอยู่ด้วยกัน มีอยู่ห้านะคะ แต่จริงๆมีเยอะกว่านี้อีก แต่ว่าเลือกอันที่แบบว่าเริ่มสวยงามมาแล้วนะคะ อ่ะ ต้นแรกนี่ ตอนเด็กๆที่ได้มาแม่เขาแบบนี้เลยค่ะ พอโตขึ้นเขาก็จะกัด นี่นะคะ เนี่ยกัดแบบนี้เลยค่ะ ต้นนี้เพื่อนๆรับนะคะ ราคาห้าสิบบาท เป็นกระถางสี่นิ้วค่ะ ส่วนอันนี้สีเริ่มมาแล้ว สีเริ่มมาแล้ว ต้นนี้ขอที่ราคาหกสิบนะคะ ชอบต้นไหนบอกราคาได้เลย แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้นี่สีเริ่มชัดเจนนะคะ ต้นนี้ขอที่ราคาเจ็ดสิบนะคะ ต้นจะสูงกว่าเมื่อสักครู่นิดนึงนะ ต้นนี้ก็เจ็ดสิบค่ะ เจ้าปอแก้ว สวยๆเลย โตขึ้นแบบงามมาก ต้นนี้จะออกแบบโทนชมพูนิดนึงนะคะ ต้นนี้เจ็ดสิบเหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นหทัยสยามนะคะ หทัยสยามต้นละ เจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นไม้กระดูกนะคะ แล้วก็สีสวยมากเลย ชมพูอมส้มๆนะคะนี่ หทัยสยามเจ็ดสิบ แล้วก็ต้นนี้เป็นนำโชคค่ะ นำโชคนี่ปลายมาแล้วนะคะ สวยมากเลย จะเป็น ไม้แยกหน่อนะคะนำโชคต้นนี้เจ็ดสิบค่ะ พระนครค่ะ พระนคร มีหัวนะคะ แยกหน่อมาต้นนี้ สีสดมาก พระนคร ถ้าเพื่อนๆรับขอที่ราคาเจ็ดสิบค่ะ ใบจะออกกลมคล้ายๆนางไหมแต่ใบกลมนาง แต่ว่านางไหมจะออกแบบใบแหลมกว่านะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะหนุมานเชิญธง หนุมานเชิญธงหกสิบนะคะ โตขึ้นตรงกลางเขาจะกัดออกชมพูนะคะ อ่า แล้วก็ลูกไม้ต้นนี้นะคะ สีสวยมาก ต้นนี้ห้าสิบค่ะ แคปรูปส่งมาได้เลยนะ ที่เบอร์โทร โทรได้ แอดไลน์ได้ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หก สอง สอง เก้า ค่ะ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ใบ สีแดง ใบยาวนะคะ โตขึ้นจะออกใบพิ้วๆนิดนึง ต้นนี้ หกสิบค่ะ อ่ะต้นนี้ค่ะ มีหัวแล้วนะคะ ไม้ประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ ต้นนี้จะมีกระถางนี้มีสามต้นนะนี่ <laughs> หลายลวดลายเลย ต้นนี้ห้าสิบค่ะ กระถางสี่นิ้ว แล้วก็ อันนี้เป็นอาทิตย์อุทัยนะคะ อาทิตย์อุทัย ต้นละหกสิบบาท ส่วนอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ มีหัวนะคะ อันนี้หัวใหญ่แล้วนะ สองต้นในกระถางนะคะ ขอที่ราคาห้าสิบค่ะ ส่วนต้นนี้ค่ะ สีเขียวนะคะ สีเขียวป้ายๆแบบนี้เลยนะคะ มีหัวใหญ่แล้วเหมือนกัน ต้นนี้เป็นไม้ข้ามปีแล้วนะคะ กระถางสี่นิ้วเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลย ต้นนี้ขอที่ราคาเจ็ดสิบค่ะ สวยมาก อ่า ส่วนต้นนี้จะออกโทนเข้มนิดนึงนะคะ โทนเข้ม ลูกไม้นะคะ ใบเขาจะออกว่าออกเข้มๆเงาเงาวาวๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ต้นละห้าสิบบาท ส่วนต้นนี้ค่ะ ลูกไม้สวยมาก ตอนออกใบใหม่มาเขาจะออกโทนเหลืองอมขาวแบบนี้ พอเริ่มโตเขาก็เริ่มเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย ต้นนี้กระถางสี่นิ้วอยู่นะคะ ราคาห้าสิบค่ะ แล้วก็ส่วนต้นนี้ลูกไม้ค่ะ เป็นใบสีโทนเข้มๆนิดนึง กระถางนี้จะมีด้วยกันสามต้น หกสิบค่ะ นี่ชอบแคปแล้วส่งมาได้เลย เดี๋ยวเราไปที่กระถางใหญ่กันบ้าง กระถางใหญ่อันนี้จะเป็นมีห้านิ้วนะคะ อันนี้ห้านิ้วจะเป็นมนเทียนทองนะ มนเทียนทอง กระถางนี้จะมีสองต้นนะคะ นี่อันนี้หนึ่งต้น แล้วก็อันนี้หนึ่งต้นนะ สองต้นค่ะ มนเทียนทอง กัดสีแจ่มมาก มนเทียน มนเทียนทองสองต้นอันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็อันนี้ เป็นง้าวกวนอูนะคะ ง้าวกวนอูกระถางนี้มีด้วยกันสามต้น สามต้นนะคะนี่ แต่ว่าหัวใหญ่แล้วนะคะ เป็นไม้แยกหน่อมา ง้าวกวนอูนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาท ส่วนอันนี้จะเป็นลูกไม้ออกใบทรงกลมๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ชมพู ชมพูอมส้มแบบนี้นะคะ กระถางห้านิ้ว อันนี้ ขอที่เก้าสิบแล้วกันนะคะ แล้วก็อันนี้หทัยสยาม กระถางนี้หก หกนิ้วนะคะ มีด้วยกันสองต้นค่ะ หทัยสยาม ต้นนี้ขอที่ ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ มีสองต้น ไม้โตแล้วนะคะ มีหัวจ้า อ่า วันนี้ก็ฝนตกแล้วแหละ จริงๆอยากพาไปชมมากกว่านี้นะคะ ก็ถ้าชอบต้นไหนแคปรูปและส่งมาได้เลยนะคะ โทรได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หก สอง สอง เก้า หรือว่าทักไลน์ก็ได้ค่ะ ชอบต้นไหนส่งมาได้เลยนะคะ